สวัสดียามบ่ายเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ ขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์เจ็ด ต้นทางกรุงเทพปลายทางนครสวรรค์ กำลังจะออกจากสถานีดอนเมืองนะครับผม Alsthom นะครับรถจักรนะรถจักร Alsthom หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ โอ้ยสวยงามมากครับ ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่สนั่น แรงใช้ได้เลยนะ ครับก็ออกจากสถานีดอนเมืองไปแล้วนะครับ ก็กำลังจะผ่านโค้งกมสิบเก้านะครับผม ซึ่งเป็นมุมดอกไม้ที่สวยงามมากนะ ดีใจที่ได้เจอกัน สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้นะ แล้วก็ไปทำสีมาใหม่ก็ สวยงามหล่อใช้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ